สวัสดีจ้า คลิปนี้สาวบ้านนาพาเลาะเนาะจ้าเนาะ สาวบ้านนาสิพามาเบิ่งเอ่อการปรับหน้าดิน เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงที่อยู่อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะสาวบ้านนานะพาทุกๆคนมายืนอยู่นี่เนาะจ้าเนาะหน้าสถานีรถไฟอำเภอสูงเนินเนาะจ้าเนาะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่อยู่ทางกรุงเทพเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะจ้ะ อีสานบ้านเฮาก็พัฒนาขึ้นหลายอย่างหลายเติบเนาะจ้ะเนาะ พอมาเห็นแล้วก็ตื่นเต้นดีใจเนาะจ้ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปมาบอกทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะนี่ฝั่งนี้เนาะสิเป็นฝั่งอยู่ทางโคราชเนาะจ้ะ อยู่ทางตัวเมืองเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่อยู่สถานีรถไฟสูงเนินเนาะจ้ะเนาะ สิเป็นรูปพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรเก้ากับพระราชินีเนาะจ้ะ เพิ่นนั่งอยู่บนรถไฟเนาะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะที่อยู่ในอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาเนาะ แล้วก็นี่อีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะที่เพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนี่ล่ะ มุมนี้นะจะอยู่หน้าสถานีตำรวจเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะหน้าสถานีตำรวจอำเภอสูงเนินเนาะจ้ะ เดี๋ยวออกจากนี้ไปเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องระหว่างทางดินเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เพิ่นปรับหน้าดิน ไปได้ไกลหลายแรงแล้วเดะเนาะจ้ะหม้องที่เพิ่นเฮ็ดหน้าดินเข้าตัวเมืองโคราชเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะต้นสูงสูงเด้อจ้ะสำหรับตอม่อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตคักเนาะจ้ะเนาะ ความเจริญก็มาสู่อีสานบ้านเฮาแล้วเนาะจ้ะเนาะ สาวบ้านนาน่ะมีโอกาสได้มาเที่ยวโคราชเนาะจ้ะก็เลยได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะที่อยู่อีกถนนเส้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะพู้นน่ะแนมเห็นไกลๆอยู่นั่นล่ะ เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ที่เห็นเป็นเส้นขาวๆน่ะก็เป็นช่วงระดับดินเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความสูงนี่เพิ่นก็มีสองแบบเนาะ แบบหนึ่งก็ยกระดับเนาะ สี่กิโลเมตรกว่าๆ แล้วก็สิ้นสุดยกระดับก็สิเป็นทางดินแบบนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นเส้นขาวๆอยู่นั่นแหละเด้อจ้ะ แม่นละ ทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ แล้วหลังจากวังนี้ไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่เพิ่นปรับถนนหนทางเข้าโต เข้าโตเมืองโคราชเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องนั้นเนาะ เพิ่นน่ะเฮ็ดไปไกล เฮ็ดไปได้หลายแรงแล้วเนาะค่ะเนาะ จนกว่าเข้าเมืองโคราชพู้นละ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงนี่ จากเมืองไทยไปเมืองลาวแล้วก็ไปเมืองจีนเนาะ แต่ว่าที่ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่นะเป็นช่วงของที่อยู่ในเขตอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเนาะจ้ะเนาะ นั่นนะที่เป็นเส้นขาวๆนะแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะ เป็นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะจ้ะเนาะ ที่เห็นไกลๆอยู่นั่นเนาะจ้ะเหลืองๆนะก็เป็นหม้องที่เพิ่นวางทางวิ่งนั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว ออกจากนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งหม้องทางดินกันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดจนว่ารถ รถเก๋งรถปิกอัพรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะก็เริ่มแล่นได้แล้วเดะ แต่ว่าน้ำมันท่วมอยู่เนาะจ้ะนี่นะอันนี้นะหม้องนี้นะต่อเนื่องมาจากหม้องพู้นพู้นล่ะเด้อค่ะหม้องที่ผ่านมาบ่หนึ่งนี่เนาะ เป็นทางระดับดินเนาะจ้ะ ช่วงนี้ฝนตกเนาะ น้ำก็เลยขังไว้แหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่นะอยู่เลียบเรียงกับทางรถไฟเด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดคู่กันมากับทางรถไฟเนาะ นี่นะฝั่งนี้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไปไกลแรงแล้วเนาะจ้ะนี่นะฮอดกุดจิกฮอดโคกวดแล้วเด้อสำหรับแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดไปฮอดโคโคกวดฮอดสิเข้าตัวเมืองแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะก็พาทุกๆคนมาเบิ่งเพิ่นปรับหน้าดินเฮ็ดทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ เป็นช่วงระดับหน้าดินซะส่วนใหญ่เนาะจ้าที่พามาเบิ่งเนาะว่าเพิ่นก็มีการเฮ็ดมาได้ยาวไกลมากมายแล้วเนาะจ้า ก็ตื่นเต้นดีใจคือกันเนาะจ้าสำหรับคนอีสานบ้านเฮาที่สิได้ใช้ รถไฟความเร็วสูงแล้วเนาะจ้าเนาะ แต่ก็อีกหลายปีเนาะซ้ำเพิ่นสิเฮ็ดแล้วเนาะจ้าเนาะ สาวบ้านนาพาเลาะก็ขอบคุณทุกคนเนาะจ้าที่ เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้า ฝนตกเนาะจ้าน้ำก็เลยท่วม เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งนี้อีกรอบจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ รถแล่นได้แล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิสังเกตเบิ่งสิมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนาะเพิ่นแล่นเพิ่นใช้ได้แล้วจ้ะ เพิ่นแล่นไปฮอดกุดจิกเลยล่ะ ฝั่งนี้คือฝั่งทางกุดจิกเนาะค่ะ ทางโคราชเนาะ ทางเมืองโคราชนั่นล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับทุก คนที่เข้ามาให้กำลังใจกันจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า